สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Overwatch นะฮะ และพบกับผมเดีย ZHODJANG Channel นะฮะ สำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> ค่อนข้างที่จะรีบเลยนะฮะ มาเล่น Quick Play เลยนะครับ ผมน่ะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยได้เก็บ rank เท่าไหร่ครับ เนื่องจากยังไม่มีคนเล่นด้วยเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยมา เล่น Quick Play ไปเรื่อยๆครับ เก็บเลเวลไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ฝึกประสบการณ์ก่อนครับ อ่ะ เจอเลย ค่อนข้างรวดเร็ว
Now entering the Temple of Anubis.
ตอนนี้ผมจะมาโชว์เล่น ตัวที่มีชื่อว่า
Prepare your defenses.
ตัวอะไรดี ผมอยากเล่นตัวนี้นะ ผมเปิดได้ ไอ้นี่มาอวตาร <laughs> Legendary ด้วยนะ จะมาเล่นตัวนี้แหละฮะ ถ้าผมเล่นกากก็อย่าพิมพ์ด่าผมนะ <laughs> เอ้ามีคนเล่นซ้ำกันอีก โอ้โห เดี๋ยวสิ ขอได้ปะ ขอเล่นได้ปะ 1 2 3กูไม่เล่นก็ได้ กูเล่นตัวอื่นก็ได้วะ แหมมันใจร้ายจริงๆเลยนะ Defense ผมเอาตัวนี้ไปเล่นแล้วกันจังแกร้จังแกร้ เนี่ยแล้วไม่มีฮิวอีก ผมเล่นพระแล้วกันนะ
One.
จังหวะนี้เราต้อง
Attackers incoming.
ใส่เต็มหน้า
Defend objective A.
เกือบ ตายเกือบตาย นี่แค่เตือนนี่เอาเพื่อนตายซะงั้น เดี๋ยวนะมาเฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดนะ โอ้โหแล้วมึงไปอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย เอาดิมาดิ เอ้ยเอาไปเอาฮิวไป ไอ้อ้วนเอาฮิวไปอ้วนจะตายอ้วนจะตาย เอาดินินจาตีไม่โดนเลยเว้ยเฮ้ย มา อันนาก็มาครับตัวใหม่ผมว่าเป็นตัวที่ดีนะ ถ้าจังหวะดีๆหน่อยนี่โคตรสุดยอดเลยครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพื่อนก็มาเดี๋ยว เริ่มลุยไปพวกเอาเฮ้ยมันขึ้นมายังไงวะน่ะ ฮิวเพื่อนก่อนเลยครับโคตร support บอกเลย ลั่นมันก่อนเลย ถุยตูดมันถุยตูดมันถุยตูดมัน ฮิวมัน โอ้ผมโคตร support อะว่าไหมว่าไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย ทำไมมึงรีบอย่างนี้ กำลังจะกด ulti เลยกดไม่ทันไม่มีใครอยู่ด้วย โคตรเสียใจ เอาใหม่ เมื่อกี้นะครับเราโดน กันดั้มหวดมานะ เต็มหลังเลยหลังนี่แอน ไม่ได้ต้องไปเอาคืนผมว่ากันไม่ทันแน่เลยว่ะตัวเขาก็มีแต่ตัวที่ทำ damage เยอะๆทั้งนั้นเลยนะฮะฝั่งเราก็ทำ damage ได้ค่อนข้างที่เหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะ อย่าหลบสิวะอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบอย่าเพิ่งเพื่อนเพื่อนไปไหน my friend my friend my friend มับเขาให้เติมเลือดไม่กลัวนะฮะจังหวะนี้เอาฮิวไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยมึงยังไม่ตายอีกเหรอวะ โอ้ย แม่เจ้า แม่เจ้านั่น skill ไปดิ มึงนี่ไง หน้าแหกไปสิเองอ่ะ โอ้มันเยอะอย่างงี้วะเอาดิมาเพื่อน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 ลุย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  ลุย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 เอามันตายวะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูมั่วแล้วกู <laughs> โคตรมั่วบอกเลย เมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้นะผมกดมั่วแล้ว ขออภัยในความที่ ฝีมือห่วยแตกเลย <laughs> พยายามแล้วครับผมไม่ค่อยได้เล่นตัว support เท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่น ถ้าเล่นตัวอื่นก็เท่าเดิมแหละความสามารถ <laughs> เกลียดอะเกนจิอะเกลียดเกนจิแบบอีคนนี้ my friend เอา my friend ไปไหนวะไป my friend my friend ฮิวไป เกนจิมึงมาดิมึงมาดิมึงหลังมาอุ้ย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 เติมเลือดกันฮะเอ้าโดดไม่ลงไปข้างล่างโอ้โห โคตรแย่จังหวะเมื่อกี้ กระโดดอย่างนี้นี่ ยังไงก็งวย ผมว่าไม่น่าจะรอดว่ะ เราต้องดูสถานการณ์ครับ มันมาแล้วมันมา เพื่อน my friend my friend heal heal my friend เดี๋ยวนะ เอา ไอ้อ้วนแม่งชอบลงไปข้างล่างว่ะ ใครจะไปช่วยมึงทันวะเฮ้ยเอาดิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ เอาดิครับจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่ง มา เดี๋ยวจอ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ ฮิวรัวๆฮะจังหวะนี้ เราค่อนข้างที่จะเก่งกับการอัดครั้งนี้ คือจังหวะอุ้ย มัวจะพูดจังหวะยิงนี่ไม่ได้พูดไม่ได้จ่า เอาดีโดนหัว ทำไมเหมือนมีคนมันหลอยๆอยู่วะ มันหลอยอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงไอ้ห่านี่ บักภาค บักภาค มา เอาดิกูเข้าไม่ได้มากูรออยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยตีนมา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  เฮ้ยมาช่วยเพื่อนดิมาช่วยเพื่อนดิ กูฮิวมึงอยู่กูฮิวมึงอยู่เดี๋ยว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  เอาดิ ฮิวไปครับคือเราฮิวเพื่อนวนไปฮิววนไปครับ <laughs> ฮิววนไป อุ้ยชิบหายแล้ว มา ปั๊บ จังหวะโคตรดีไม่ได้แดกผมฮิวเพื่อนสุดๆโอ้ไง คือเรา support เป็นตัว support ชั้นยอด ยอดบ้าเลยเพิ่ง ทำแต้มนี้ มา มันชอบเข้าด้านนี้จังวะเฮ้ย เอาดิตายดิ คือตัวพระเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่บางนะแต่ว่าแม่งตีโคตรแรงอย่าพึ่งมาบเขาให้ไม่ได้แดก มาเลย มาเลย เดี๋ยวเกนจิ เดี๋ยวชาร์จก่อนห้ามมันไม่ออกมาวะ เอาดิโดน เนี่ยเมื่อกี้พูดว่าไงนะ เมื่อกี้บอกว่าพระพระมันบางแต่ว่าตีโคตรแรงครับ ซึ่ง แบบใหม่นี่เขาปรับมาแล้วว่าพระ เกาะเยอะขึ้นนะฮะ ผมว่ามันโหดขึ้นมากเลยตอนนี้แทบจะไม่มีใครเล่นเมอร์ซี่แล้วเล่นแต่ตัวนี้ <laughs> เล่นแต่ตัวนี้กัน ฮิวเพื่อนไปครับฮิวบนไปครับเอ้าโอ้โห มัวแต่ไปมองข้างบน รีเปอร์มันล้วงเข้ามา โอ้โหขึ้นมาทางนี้เลย ว่าแล้วมันต้องมาโอ้โห ได้ <coughs> ไอเลย ไม่ยอมแล้วยังไงเราต้องชนะครับเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิโอ้ยหิวมึงลูกไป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  โคตรเกลียดไอ้ห่าเนี่ย โอ้โห แพ้แล้วฮะ <laughs> ตาแรกของวันก็แพ้เลย ให้ตายพระเจ้า โอ้ my god ดูมันหวดกันเฮ้ยได้อยู่ว่ะยื้อได้อยู่ยื้ออยู่ ยื้อไปยื้อไปยื้อไป ถ้ามีอันติอีกไม่กี่วิ น่ะโอ้ยได้ครับจังหวะนี้ คือทีมเราลืมฮิวเพื่อนด้วย เฮ้ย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 เอ็งทำอะไรเพื่อนข้า my friend เอ็งทำอะไร my friend ข้า โอ้กด ulti ไม่ทันอีกแล้ว มันพุ่งมากูตายเลยป้าเอ้ย ก็จะกด ulti เลยดูเดี๋ยวมันขึ้นแบบปุ๊บเรากด ulti ได้แล้วเนี่ยคือเพื่อนรอดแล้วเนี่ย sorry กด sorry ตรงไหนวะแม่งไม่มี sorry ด้วย พระเจ้าจุง อ้าวตายห่าหมด เพื่อนมาอีกแล้วล้วงเพื่อนกูอีกแล้วเอาดิ Reaper เหรอ Reaper เนี่ยหลายรอบแล้วนะ ทำไมเหมือนกูจะตายกันวะกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ย จัดการมันเพื่อน my friend ซึ่งวันนี้นะครับเราจะ เล่นกันได้ ยังไงผมก็ต้องเล่นฮันโซได้ผมจะเล่นสัก 2-3 แมตช์แล้วกันวันนี้ เอาดิโอ้ยเอาดิเอาจนตายเอาดิ แม่งทุก skill ทุก skill ที่มี ใจเย็นเพื่อนหิวไม่ทัน เพิ่งไปแชร์ damage กันมา อุ้ยผมได้ buff อะไรเพียบเลยอะ เลือดโคตรเยอะตอนนี้โอเคครับ ไม่ต้องเล่นครับผมพยายามดูอยู่ <laughs> เอาไปเพื่อน เรามากองกันอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยกูขึ้นไปข้างบนก่อน ปึ๊บปึ๊บ ฟาร่าบาดเจ็บครับฟาร่าบาดเจ็บ ฟาราเซตามอนไม่ใช่ จะไปไหนเกนจิจะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยกันจิอยู่นู่นกันจิอยู่นู่นกูจะหิวมึงกูหิวมึงปุ๊บ เอาดิ ไหนวะ โอเคโคตรเก่งอ่ะไม่พูดไม่จาอีกแล้ว เล่นเกมมันต้องเก่งอย่างนี้แหละ เอาหิวทุกตัวฮะหิวตัวหิวตัว ผมว่าผม sup ดีว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่น sup แหละ เราใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับ add มาได้นะครับเดี๋ยว ผมจะ นั่นแหละครับ <laughs> เฮ้ย นี่โอ้ไม่ได้แดกหรอกโคตรไวกูโคตรไวไม่เฟรนไม่เฟรนอย่าขึ้นไปสูงดิวะไม่ช่วยไม่ทัน ไป เพื่อนคนหนึ่งมันจะตายวะไหนวะ ฟาร่าไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ยซับจอน ซับจอนก็ไม่เว้นความสายตานี่มันสุดยอด ยิ่งกว่าพญาเหยี่ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีนมาตีนมาเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปสวนสู้กับมันสิ อยู่ก่อน my friend my friend เกนจิเอาไปเกนจิมึงบู๊ได้ไหมมึงบู๊ได้ไหม เอ้าเกนจิมาหลายตัวไปเลย กูตบมึงตายเกนจิ ที่หายแล้วสวยแล้วไปดันไปเพื่อนดันไปโอ้ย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 เพิ่งเอาดิเอาดิเพื่อนก็มาเพื่อนเรามาโอ้ย ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โคตรดูเดือดแมตช์นี้ นี่ขนาดไม่ได้เก็บแรงยังเก่งขนาดนี้ โอ้ my god ชนะด้วย ถือว่าดีครับ เริ่มต้นแมตช์แรกสำหรับวันนี้ <laughs> ผมว่าผมจะเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นซับแล้ว <laughs> ดูดิสถิติเก่า 3,400 ตอนนี้แบบ 7,200 โอ้โหฮิวยังเดือด รูทบล็อกด้วยอ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ได้ยศเหรอ ใช่ไหม ยศ กลับเข้าสู่แมตช์ที่2นะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะมา เล่นตัวไหนดี คือผมว่าตั้งใจที่จะเล่นฮันโซตั้งแต่แรกแล้วฮะยังไงก็ตานี้ไม่มีคนแย่งได้ ยังไงก็ต้องเล่น ใครแย่งกูไม่สนกูเล่นก่อนเลย ใครจะด่าก็ช่าง คนดูอย่าด่าผมก็พอครับผม <laughs> ดีว่าหมดเลยเหรอ โอ้โหดีว่ามาหมด ผมไม่เล่นน่ะ มันบอกว่าให้เล่น6ดีว่าเอาดิเอาดิ เอา6ตัวมาได้มา กูด <laughs> นี่จะเล่นจริงๆเหรอดีว่าถ้า6ตัวเนี่ยนะ โอ้ยแหวนแล้วฮะ ผมว่าเล่นดีว่า5ตัวป่ะ5ตัวดีว่า5ตัวนี่รับรองว่าดันแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวตายนะฮะ <laughs> มีคนรอเกม No Man's Sky อยู่ไหมครับ ผมนี่อยากเล่นสุดๆ เขาบอกว่าสำรวจดาวได้ถึง 18 พันล้านดวงเหรอ18 พันล้านดวงเกมบ้าอะไรมีดาว 18 พันล้านดวงให้สำรวจ สำรวจกี่ปีจะหมดเนี่ยฮะ เขาพูดว่าอย่างนั้นนะแต่ผมรออยู่ว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าถ้าเป็นจริงนี่ผมซื้อแน่นอนยังไงก็คุ้มครับเล่นจนเกิดใหม่3รอบยังเล่นไม่จบเลย ไปแล้ว มาก่อนเลย นี่บล็อก damage หมดเข้าถึงก็ดัน เนี่ย ดูอะไรเต็ม หน้าจอ เฮ้ยใครล้วงหลัง เอาดิเฮ้ยเอาเรื่องอยู่วะ เอาเรื่องอยู่วะเอาดิ เอาดิ มา เอาดิมาอุ๊ยเอาทำไม ยานเราพังไวจังวะ เหมยอีเหมย อีเหมยตายเหมยตาย แป๊บเดียว ยิงโดนไหมเนี่ย ยึด payload ก่อน โอ้โหโคตรเร็ว เกนจิก็มามึงไม่รอดเกนจิเดี๋ยว เพื่อนกูเยอะเพื่อนกูเยอะเกนจิ นี่หัวแตกเกนจิก็เกนจิเหอะทำไมมันดูเยอะๆวะฝั่งนู้นมา นำทัพครับผมจะนำทัพให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวหายาก่อน หาอยู่หายากินก่อน ยังไงวันนี้เราต้องชนะให้ได้นะเอาเพื่อนยานพังแล้วเหรอ อย่าเพิ่งรีบครับเพื่อนครับ ยิงไปยิงไป เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก ไอ้ ขึ้นอย่างกับขึ้นกันดั้มมา เฮ้ย โอ้ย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 งานเข้าเพื่อนตายหมดเลย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอย่างงี้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ทำไมเราเหลือเราคนเดียววะ โอ้ยเต็มหน้า แล้วมันไม่มีฮิวไงจังมันปัญหาตรงที่มันไม่มีฮิวนี่แหละ ไม่ดีละไม่ดีละหาที่เติมเลือด เติมลวด <laughs> โอเค ได้แล้วครับ มึงมาเดี๋ยวก่อนอุ้ยอุ้ยกัน โอ้ยโอ้ยอ้าวหากันดั้มพังอีก เอ้ยอย่าฆ่าพี่หลายหนู อย่างเร็วไปล้านปีอย่างเร็วไปล้านปีอย่าเพิ่งพี่วิ่งอยู่ <laughs> พี่วิ่งอยู่ นี่มึงเอากูจนได้ใช่ไหมเนี่ยมึงถอยดินี่วิ่งวิ่งหลบเสาวิ่งหลบเสาโอ๊ยนั่นไงกูว่าแล้ว เริ่มไม่รุ่งนะเริ่มรุ่งลิ่งนะฮะ มันไม่มีฮิวไงปัญหา ไม่เล่นแล้วผมว่าผมเปลี่ยนเอ้ย กำลังจะได้อันตินี่หว่า ผมว่าจังหวะที่อันติน่ะ ทุกคนอันติพร้อมกัน <laughs> ไม่งั้นก็สลับกันอันตินะครับโอ้โหยึด payload ได้สบายๆ ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดนะ เอ้ยอย่ากลัวดิวะ ไปเลยเอาเฮ้ยกดผิดพระเจ้าจอร์จ ขอโทษ my friend โคตรแย่จังหวะเมื่อกี้ เอาดิเอาดิ นี่ริปเปอร์จะสู้กับกันดั้มได้ไงวะ โอ๊ยนั่นไงพังอีกแล้ว พังโคตรง่าย หลบก่อนเลยเดี๋ยวตีนมา มาละตีนมาละพูดถึงก็มาละ หลบหลบ
I am ready.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ friend ไม่ friend โอ้ ไม่เล่นแล้วดีว่า โคตรแย่ เปลี่ยน
With every death comes honor.
ทีนี้มันเล่นกันหมดเลย
Redemption.
เอาไงวะ เอาไงวะ เอาไงวะโอ้โหแล้วตายกันหมด โคตรแย่ครับ ผม โซโล่ฮันโซนเลยฮันโซน
See through the wolf's eyes.
เอาดิ เอาดิเกนจิเกนจิ เกนจิโอ้โหแม่งหลบ โอ้โหนิดเดียว ผมเกลียดเกนจิมากเลย แม่งขี้โกงกระโดดได้2ครั้ง แต่มี skill กันด้วยฮันโซมีอะไรบ้างวะ ไม่มีอะไรเลย
I will not be defeated so easily.
ใคร สร้างเกมเนี่ยแม่งขี้โกง สร้างให้เกนจิแม่งขี้โกง ฟันแรงแถมแม่งพุ่งกระโดดสังสามทีอีกโดดทำหาอะไรเยอะแยะวะ ดูมันดิมันวิ่งทั่วเลยอ่ะมันวิ่งว่อนเลยมันไปฆ่าชาวบ้านทั่วเลย
See that which is unseen.
เดี๋ยวท็อปจอนท็อปจอนมันถึกจังวะ มา อู้เกือบตายโอเคได้อยู่ แล้วมันมาอันติอะไรตรงกูอยู่เนี่ย โอ้เอ้ย
Defeated so easily.
โคตรสุดสวย เอาแล้วฮะตอนนี้หมาป่าแล้วพร้อมแล้ว คืออวตารตัวเนี้ยครับ อวตารสีทองเนี่ย แม่งเปลี่ยนอันติเป็นหมาป่าด้วยเว้ยแม่งโคตรเท่ บอกเลยว่าสุดแห่งความสุดยอด
Marks his prey.
จัดเลยครับมาถึงดูหมาป่าตัวยังใหญ่
The wolf.
เก็บไปหนึ่งศพฮะ โอ้โหมันไม่ตาย โอ้โหมึงยิงกูแป๊บเดียวตายเลยวะ เสียงไอ้อุดอุดไหนวะไอ้ตัวนั้นนี่หว่าไอ้ตัว หุ่นยนต์ยิงปืนน่ะแม่งตั้งป้อมปืนได้ห่า
Never surrender.
เริ่มพูดไม่พอแล้ว <laughs> เริ่มโมโหเริ่มหัวร้อน ผมก็ยิงไม่แม่นหรอกครับแต่ผมเป็นคนที่ชอบเล่นตัว ยิงธนูอ่ะทุกเกมอ่ะแม่งตัวไหนเล่นมีธนูกูเล่นตัวนั้นน่ะ ไม่เก่งกูก็จะเล่น
See through the wolf's eyes.
มึงไม่ตายวะ เอาดิ เอาดิวะ ดูจากการตั้งแต่แรกนี่ดัน payload ได้ตอน9นาทีนะ ตอนนี้ปาก็ไป3นาทีแล้วไอ้บ้า มึงตายแม่งเอ้ย ตายดิหูแม่ง มึงหลายรอบแล้วนะเกนจิไอ้ห่า ทำไมเกนจิเราไม่โหดอย่างมันวะ
I am restored.
เกนจิเราแม่งโคตร ไม่เห็นมันทำอะไรเลย ผมก็ไม่ทำอะไรเหมือนกัน แป้ง มึงมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมาหาพ่อมึงเหรอฮะเกนจิฮะไอสัตว์ แม่งอะไรนักหนาวะ กูไม่ไหวแล้วนะกูร้อนแล้วนะ ตัวลบเกมทิ้งแม่งเลยไม่เอา ซื้อมาตั้งแพงไม่ลบแล้ว เดี๋ยวเกมใหม่มากูเลิกเล่นเลยเกมเนี้ย แม่งเอ้ย โมโหร้อนจัด ร้อนจัดประหยัดจริงไม่ประหยัดจากใครนั้น
Which is
ผมว่าไม่โดนเลย มันไม่ตายวะ โอ้โหแล้วมึงดูมันยิงกูแม่ง ไอ้หาจะกระแร้ แม่งโคตรไม่ยุติธรรม เหี้ย มึงรู้ได้ไงกูอยู่นู่น ไอ้ห่าแม่งอะไรวะ ไม่ยอมครับ จังหวะนี้ยังไงเราก็ต้องดันเข้าไปได้ จะได้ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย เปี้ยงแม่งเอ้ยมึงบังทำหาอะไรวะ โดนไอ้เหี้ยตัวเล็กเนี่ยแม่งแป๊บเดียวก็ตายแล้วเนี่ย มึงนี่นะไอ้ เวทโอ้ยที่ตะกะแลอีกอะ โอ้ กอดโอ้กอด กูเล่นบ้างดิไอ้เหี้ยจักรแลเนี่ย ไม่สนแล้วนะกูไม่สนแล้ว ตัวเหี้ยอะไรกูไม่เล่นแล้วแม่ง เหี้ย มึงดันเข้าไปดิวะ แม่งกว่าจะเอาตัวฮิวมาจะจบอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ ไอ้สัตว์เอ้ยโมโห จะเสือกบอกว่าเห็นกูอีกนะ เอาดิมาดิไอ้เหี้ย เอาดิตายดิมึง
30 seconds remaining.
กูอะของจริง ตูมยัดหน้ายัดหน้ายัดหลัง พร้อมกัน มึงอีกแล้วไอ้ข่วยเอ้ยเคนจิแม่ง อะไรนักหนาวะ
10 seconds remaining.
เหี้ยแล้วทีมกูแม่งเข้าออกเข้าออกเข้าหาพ่อมึงเหรอฮะเหี้ยเอ้ย มึงเล่นดีๆเนี่ยแม่งเสือกเอา ตัวเหี้ยนั่นแม่งมา3 5 6ตัวเหี้ยเอามาทำข่วยอะไรนักหนาวะ สัตว์ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยไอ้สัตว์ตาเนี้ย
Play of the game.
มึงได้อยู่แล้วดิไอ้ห่าแม่ง กวนส้นตีนมึงเนี่ย แล้วช็อตสุดท้ายเลยนะ แม่งหัวร้อนชิบหาย เว้ย แม่งเอ้ย เฮ้ย แค้นครับผม โคตรแค้นนะบอกเลย ออกเกมแม่งเลย กูไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย เปิดกล่องสักหน่อยดิ มันต้องมีดวงบ้างสิวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god ไอ้เหี้ยดวงโคตรดี ดวงโคตรดี โอ้โหต้องกินทองสองอันแม่โจ้ โคตรมาครับ ไม่เป็นไรแล้วฮะวันนี้เรา happy แล้ว กู happy แล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนแล้วแม่ง จะได้ชนะหรือไม่ชนะก็ไม่สนแล้วกูพอแล้วกู happy ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ